สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะก็พบกับช่องน้ำอิงชาแนลนะคะ วันนี้นะคะน้ำอิงนะคะก็จะมาแจก ไอ ดี เกมซากุระนะคะ ก่อนที่ทุกคนจะไปดูก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับน้ำอิงทำคลิปต่อๆไปนะคะ งั้นเดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ น้ำอิงนะคะ ก็จะพาทุกคนไปดูรอบๆก่อนนะคะ รอบๆก็จะประมาณนี้เลยนะคะ มีโคมไฟประดับนะคะทุกคน เดี๋ยวน้ำอิงก็จะพาทุกคนไปดูร้านค้าค่ะ ร้านค้าก็จะเป็นมีร้านส้มตำค่ะทุกคน แล้วตรงนู้นนะคะ ก็จะเป็นที่นั่งเล่นนะคะ มีโคมไฟประดับเป็นรูปหัวใจนะคะ นี่เลย ก็จะประมาณนี้เลยนะคะทุกคน ส่วนตรงนู้นนะคะ ก็จะเป็นร้านเกาลัดผัดน้ำตาลค่ะทุกคน นี่เลยค่ะ และตรงนี้ก็จะเป็นร้านยำ แล้วก็เป็นร้านทุบแตงโมค่ะทุกคน และตรงนี้นะคะก็จะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยว แล้วก็มีคอนเสิร์ตดนตรีเพลงอะไรต่างๆค่ะ แล้วตรงนี้นะคะก็เป็นหนังตลกค่ะทุกคน และตรงนี้นะคะก็เป็นห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำก็จะประมาณนี้เลยนะคะทุกคนก็โทรศัพท์น้ำอิงอาจจะแหลกนิดนึงนะคะ ยังไงก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะคะ ห้องน้ำก็จะประมาณนี้เลยนะคะทุกคน ก็ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ทุกคนก็คือจะมีโคมไฟอะไรประดับต่างๆนะคะ ทุกคน ก็นี่เลยนะคะ ก็จะประมาณนี้เลยนะ ก็ถ้าใครอยากได้ ไอ ดี นี้นะคะ ก็ตามนี้เลยค่ะทุกคน ก็ถ้าน้ำอิงนะคะ พูดไม่ชัดหรือว่าสร้างไม่สวยยังไง ก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะคะ น้ำอิงสัญญาว่าจะทำคอนเทนต์สนุกๆ แล้วก็คลิปสนุกๆ มาให้ทุกคนได้รับชมตลอดค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้น้ำอิงไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะ